ใน EP นี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับวิธีการตั้ง Webcam ยังไงให้ใช้งานแล้วดูมือโปรมืออาชีพครับ Webcam ในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายนะครับให้เลือกซื้อให้เลือกใช้งานกันนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีจุดในการตั้ง Webcam ที่แตกต่างกันนะครับเพื่อจุดประสงค์ที่ใช้งานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งตรงกลางนะครับตั้งทางซ้ายตั้งทางขวานะครับหรือว่าตั้งเอาไว้แบบข้างๆเลยก็ได้นะครับเป็นแบบให้เหมือนมองจากข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาชวนคุยครับว่าทำยังไงให้การที่เราใช้ Webcam เนี่ยแล้วมันดูโปรดูมืออาชีพ แล้วคนที่เขาติดต่อกับเราอยู่เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยตั้งใจฟังแล้วก็อยากที่จะคุยกับเขาจริงๆนะครับซึ่งวิธีการที่จะทำให้ meeting ของเราเนี่ยนะครับดูมืออาชีพดูโปรเนี่ยนะครับเราจะต้องนั่งมองกล้องตลอดเวลาครับแต่ว่าการมองกล้องตลอดเวลาในการใช้งาน Webcam มันอาจจะดูเป็นไปได้ยากสักนิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องมองจอตรงนึงนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งนะครับทำยังไงให้มันได้แบบเหมือนเรามองกล้องตลอดเวลานะครับวันนี้ผมมีทิปส์มาแนะนำสักนิดหนึ่งครับซึ่งวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยนะครับเหมือนมองกล้องตลอดเวลานะครับเราจะต้องเลือกจุดที่เราจะวาง Webcam เนี่ยให้ได้ดีก่อน ซึ่งเป็นท่านั่งที่เราเหมือนจะคุยได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องเกรงกันสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นที่ผมมองกล้องอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอย่างหนึ่งที่ผมเลือกในจุดที่มันสบายนะครับผมอาจจะไม่ได้มองกล้องตลอดเวลานะครับผมอาจจะเหลือกตามมามองข้างล่างบ้างนะครับมองซ้ายกล้องมองขวากล้องบ้างนะครับแต่ว่าคนดูยังมีความรู้สึกว่าผมมองกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งวิธีนี้นะครับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแก้ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณนะครับหาจุดวางกล้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าคุณวางไว้ที่ขอบบนนะครับคุณอาจจะต้องเลื่อนเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมที่คุณใช้ในการ meeting อยู่เนี่ยเลื่อนไปหา Webcam มากที่สุดนะครับถ้ามันจอใหญ่เนี่ยคุณอาจจะต้องย่อจอสักนิดนึงนะครับให้จอมันมีความเล็กลงนะครับแล้วก็ไปวางไว้ให้มันใกล้กับกล้องของเรามากที่สุดนะครับอันนี้คือเป็นทางหนึ่งที่ทำให้คู่ meeting ของเรานะครับมีความรู้สึกว่าเรานะครับมองกล้องตลอดเวลานะครับแล้วทำให้เราดูมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถนำไป adapt ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ present งานออนไลน์ตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องเปิดกล้องด้วยนะครับให้เรานำตัวสคริปต์อะไรต่างๆของเรานะครับไปวางไว้ใต้กล้องของเราครับย่อไซส์ให้มันพอดีโดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปขยับหน้ามากสักเท่าไหร่นะครับทำให้จ้องไปที่ตัวสคริปต์ได้แล้วก็ยังเหมือนเรามองกล้องตลอดเวลาครับแต่ว่าวิธีที่ผมบอกไปนะครับในการอ่านสคริปต์ในการมองกล้องเนี่ยอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ต้องฝึกสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ใครทุกคนจะสามารถใช้ครั้งแรกแล้วมันทำได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเกร็งมันต้องเพ่งตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องฝึกนะอย่างผมเนี่ยตอนพูดหน้ากล้องแรกๆนะครับตาผมก็เลิ่กลั่กพอสมควรนะครับไม่สามารถที่จะมองกล้องอะไรได้นานๆผมก็ใช้เวลาฝึกพอสมควรนะในการที่เราจะมองเข้าไปนะครับในกล้องหรือว่าใครนะครับอ่านสคริปต์เนี่ยพยายามมองให้มันธรรมชาติครับมองให้เหมือนเราอ่านแบบธรรมชาติชิลๆทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปเพ่งไม่ต้องไปโฟกัสกับการอ่านนะครับถ้าใครอ่านสคริปต์นะครับตาเรามันจะแบบอ่าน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 นะครับอันนี้เนี่ยต้องฝึกที่จะ เขียนเป็น bullet นะครับลองฝึกดูได้นะครับหรือว่าถ้าใครเขียนเป็นสคริปต์เนี่ยพยายามเขียนให้เป็นคำพูดมากที่สุดครับเขียนให้เหมือนเราพูดจากจิตใจของเรานะครับอันนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้คำที่เป็นธรรมชาติของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเขียนสคริปต์ของเราเองนะครับให้มันพูดได้แบบธรรมชาติเลยนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลานะครับให้เรามีความชำนาญกับการอ่านสคริปต์นะครับตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าผมอ่านสคริปต์หรือไม่อ่านสคริปต์ก็ได้นะครับหรือว่าผมอาจจะอ่านสคริปต์อยู่ตลอดเวลาเลยก็ได้นะในจังหวะที่ผมมองกล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ต้องใช้การซ้อมสักนิดนึงนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้นะครับที่ผมเล่าไปเนี่ยจะทำให้เรานะครับดูมือโปรในการ present งานหรือว่าการ meeting ออนไลน์ต่างๆ ที่ต้องพูดคุยกับกล้องนะครับซึ่งวิธีที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้นะครับเป็นอย่างหนึ่งที่ผมนำมาใช้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้นำไปใช้กัน ซึ่งในยุคนี้นะครับการ meeting ออนไลน์เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP นี้นะครับการแนะนำวิธีการใช้งาน Webcam ให้ดูมือโปรนะครับหวังว่าทุกคนจะนำไปใช้กัน หรือว่าใครมีเทคนิคในการใช้แบบไหนอยู่เนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยที่ล่างได้เลยนะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ